วันนี้พี่ก็จะมาทำภารกิจใช้ Garou Monster form ยืน AFK ถ้ามีใครโจมตีเราเข้ามา เราก็จะทำการสู้กับเขาทันที เรามาดูกันว่า EP นี้มันจะมันขนาดไหน ก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป ของพี่ร้ายด้วย ร้าน Bubble Shop รับกด game pass map The Strongest Battlegrounds มาพร้อมกับ game pass Final Spark และ The Fallen บริการง่ายๆแค่ใส่ ID Roblox map Grow a Garden ก็มี ไม่ว่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงหรือ ID ไก่พร้อมใช้งานรับประกันจากร้าน บริการครบจบเรื่อง Roblox ต้อง Bubble Shop เท่านั้น มาผมเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะผม พี่คิดว่าน้องๆ น่าจะรอคลิปของ The Strongest Battlegrounds นะผม เพราะว่าเป็นคลิปที่มีการแจก game pass นั่นเองนะผมใช่หรือเปล่าถ้าใช่คอมเมนต์มานะผมก่อนอื่นเราก็มาแจกรางวัลของ 2 คลิปนี้เลยนะครับผมเพราะว่า 2 คลิปนี้ถึง 1,000 ไลค์พอดีนะครับผมก็ยินดีด้วยสำหรับน้องทั้ง 2 คนนี้นะผมที่ได้ game pass Awakening Outfit 1 รางวัลไปนะและเช่นเคยนะผมคลิปวันนี้ก็มีกิจกรรมเหมือนเดิมนะถ้าน้องๆช่วยกันกดไลค์คลิปนี้ถึง 1,000 ไลค์นะผมพี่ก็จะสุ่มแจก game pass Awakening Outfit 1 รางวัลนั่นเอง อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้ถึง 1,000 ไลค์แล้วก็คอมเมนต์ ID กันเข้ามาด้วย ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลย แล้วก็มายืนรออยู่ในเซิร์ฟรวมเลยนะครับผม มีใครตีกันหรือเปล่าแถวนี้เฮ้ยต่อยพี่หน่อยสักคนหนึ่งแล้วจะได้รู้ว่าหมัดของ ZEZZER ตึงขนาดไหนน้อง เฮ้ย อ้าวพอหนุ่มอยากลองอยากลองใช่ไหมอยากลองพี่จัดให้น้องอุ้ยต่อยไม่โดน นี่ไง อะไรโดดยองยองโดดยองยองทำพี่ combo ยัดเข้าที่เบ้าหน้าใส่ได้ต่อยหนึ่งสอง แล้วก็ปล่อยไหลอ้าวไม่แหลกด้วยว่ะเฮ้ยเฮ้ยทัศมากิมาจากไหนแดดต่อยต่อย เฮ้ยโอ้มึงมาจากไหนเนี่ยน้องโอ้ย มา ไม่ไหวละ แหลกดอสวน
Surprise, motherfucker.
ต่อยต่อยย่ำกระหม่อมกูเอามึงก่อนเลยทัศมากิ นี่ไงมึงแจมไม่ดูรุ่นนะแจมไม่ดูรุ่นนะนี่อ่ะแดดต่อยหนึ่งสองสามปล่อยไหลจับ skill หนึ่ง โอ้โหกูอย่างชอบเลย หลังจากที่อัปเดตมาพี่บอกเลยว่า map The Strongest Battlegrounds เนี่ย โคตร lag โคตรหน่วงนะผมพี่รู้สึกว่าเล่นแล้วไม่สนุกเลยช่วงนี้เป็นไรไม่รู้ นะครับผมหวังว่าเขาจะปรับมาให้มันไหลลื่นนะน้องโอ้โหใครเป็นบ้างคอมเมนต์มา เฮ้ยอะไรทีมประกาศเลยเอ้าแตกแล้วเฮ้ยบอกนี่นี่อย่ายุ่งทีหลังอย่ายุ่งเข้าใจเปล่ามงคง มาไปต่อเฮ้ย อะไรเบคอนกระโดดยองยองเฮ้ยมันรู้จักเราหรือเปล่าวะ
What the Sigma?
รู้จักเราหรือเปล่าวะเฮ้ยดูหน้านี่
Huh?
เฮ้ยอะไรเฮ้ยยูจิก็มาว่ะเฮ้ย เอ้ามันไม่พูดอะไรเลย มันไม่พูดอะไรเลยเหรอ เอา ไปซะแล้ว เขาหาว่าเราเป็นอะไรหรือเปล่าวะเฮ้ย มองหน้ามันทำอะไรวะไอ้นี่มันจำเราได้แน่นอนเลยใช่หรือเปล่า เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ย ZEZZER เฮ้ยZEZZER มาจากไหนโอ้ยมีเห็นตัวปลอมพี่น้อง ตัวปลอม ZEZZER ตัวปลอม เฮ้ยอะไรวะ <laughs> ไอ้นี่มันไม่ไปไหนเลยเว้ย อะไรของมึงเนี่ยมึงมาแอบหลังกูทำไมนี่อย่าบอกนะว่ามึงเป็น หลังจากที่เราหลุดมาจากเกยูจิมาครับผมตอนนี้พี่ก็มายืน AFK รอนะผมรอตีนแป๊บหนึ่งนะน้องเดี๋ยวพี่จัดให้แต่ว่าตอนนี้คือไม่มีใครต่อยพี่สักคนเลยเนาะกูยืนรอเป็นชั่วโมงเอาเฮ้ยพูดปุ๊บเอาปั๊บเฮ้ยนี่ไงต่อยต่อย ไม่ใช่เอาเคาน์เตอร์เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์หลอนหลอนนี่ไงหลอนหลอนหมอนอยู่ไหนแดดต่อยอ้าวสวย เอ้ยอะไรมึงทีอะไรโอ้มันเขาบอกว่าร้องไห้อย่าร้องไห้อย่าร้องไห้อย่าร้องไห้นี่โอ้โหโคตรหน่วงเลยเนาะ ต่อยไม่โดน แดดตรงมาอย่างนี้ก็โดนดิครับเตะไหลครับผมเตะไหลนี่เขาเตะไหลเฮ้ยจะหนีไปไหนนี่ <laughs> จับตังขยะเหรอจับตังขยะเหรอนี่จาก Garou Monster form บ่อยน้องโอ้ยดูมันค้างดิน้อง โอ้โห โคตรแหลก กูอยากจะร้องไห้กูเล่น The Strongest เฮ้ยถ้าเซิร์ฟเป็นอย่างนี้กูไปเล่นปลูกผักดีกว่าน้อง ไปกันต่อผมจังวันนี้เว้ยยืนแบบเงียบๆคนเดียวคนเดียวเลยครับผมหวังว่าจะมีคนมาต่อยพี่สักหมัดสองหมัดนะครับผมตอนนี้รู้สึกว่าวันหมัดเหลือเกินนะผมอยากโดนกระแทกหน้าครับนอนๆมีหรือเปล่าแถวนี้เฮ้ย ยืนรอนานแล้วนะสวัสดีมีหรือเปล่าว่าไง เฮ้ย เฮ้ย มากันเป็น girl group เลยอ่ะคู่ย่อแต่ว่าไอ้ซ้ายนี่ใครวะเนี่ยไอ้ซ้ายนี่ใครนี่ทำไมมึงมีผู้ชายคนนึงมันต้องเป็น girl group ไม่ใช่เหรอมันถึงจะน่ารักนะเฮ้ยมาเต้นอย่างนี้โอ้โห เราเต้นได้นะแต่ว่าเราไม่อยากจะโชว์นะน้องเพราะว่าพี่แบบพี่ตึงเกินไงเป็นเคป๊อปเก่าอะนะน้องพี่จะบอกให้เพราะว่าพี่เล่น Garou Monster form เฮ้ยกำลังชมว่าน่ารักเลยไม่ใช่แล้วมึงต้องโดนละต้องโดนสั่งสอน ท้าวิคอมโบ ตึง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 เข้าที่บอหน้าย่ำกระบอม เฮ้ยเดี๋ยวนี้ไปไหนซ้ายได้ต่อย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่ไงต่อยขัดต่อยขัด ท้าวิคอมโบอุ้ยไม่โดนว่ะ ดูไหมครับ แดดตรงมาโอ้โหโดนต่อยโคตรหน่วงอะเนาะร้องไห้เลยผมจังหวะนี้กูดิร้องไห้นี่นี่นี่ทำไปคอมโบ ดูดิโคตรหน่วง <laughs> ไอ้ นี่ไงโอ้โห นี่เคาน์เตอร์ไปครับผม นี่อ่ะงัด skill 3อ้าวโดน เหวี่ยงมาหนึ่งสองสามโอ้โหมันเหล็กดอไปเนาะย่ำกระหม่อมไม่โดนโอ้โหโดนสวน สวยแล้วผม Rhythm Garden Back ครับผมจังหวะสวนกราบนี่ไอ้น้องรู้จักแหลกดอบอ skill หนึ่งยัดเข้าไปยัดเข้าไปโอ้โหโดนสองดอกเต็มเต็มต่อย เอาต่อยไม่โดนแต่ว่ามันเคาน์เตอร์ว่ะ <laughs> ไม่เอาหลอนหลอนหมอนอยู่ไหน ต่อยต่อยนี่ไง uppercut งัด โอ้ยเตะวืดเฉยโอ้ยังชอบเลย โดนจับฟรีเลยเห็นไหม เฮ้ยมันเหยียบมั่วป่ะ นี่ไง ไม่เอา ไอ้นี่มันหลอนเคาน์เตอร์มันหลอนเคาน์เตอร์แล้วนี่ ย่ำกาหม่อม นี่ไงหล่อตึง มาดิ มาดิเฮ้ยจาก AFK กลายเป็นเด็กขี้แค้นแล้วครับผมนี่เจอเด็กขี้แค้นถึงอัตรากูเจอเด็กขี้แค้นแล้วเนาะ ไปไหนก็เจอเด็กขี้แค้น จับ skill หนึ่งมา งัดกระชากตึงๆไอ้น้องโอ้ต่อยไม่โดนเอาไปเคาน์เตอร์อีกแล้ว มันเคาน์เตอร์มันหลอนมันหลอนเฮ้ยหักวิ combo ไหนนะต่อยต่อย uppercut งัด skill 3โอ้ skill 3วุดเฉยเอาได้อยู่ ได้อยู่น้องรู้จัก Garou Monster form บอเนี่ย เฮ้ยต่อยขัด เฮ้ยโอ้โหมันไม่เคาน์เตอร์ว่ะนึกว่าจะเคาน์เตอร์จังมานี่โอ้โห ต่อยต่อยงัด skill 3มาเอาได้อยู่ เอ็มาหนึ่งสองเอาแตกไปแล้วนี่หว่า นี่ขอหน่อย ไม่ไง อย่างเองต้องเจอ Black Flash ของพี่ไอ้น้อง นี่ ล้ำจัดอ่ะบอกเลย ล้ำจัด <laughs> มันเป็นแบบโชว์ emote นะกูจะบอกให้ที่มัน lag เพราะว่ามันมี emote เยอะนี่แหละเนาะ ดูดิ emote cutscene อย่างเยอะเลยอัปเดตนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำอะไรอ่ะทำอะไรอ่ะลำอะไร เฮ้ย
อย่าให้มีครั้งที่สองนะ
เฮ้ยอันนี้มันร้อนวิชาว่ะไม่อยากลองว่ะ
ถ้ามีครั้งที่สองนะครั้งมีครั้งที่สองอย่าให้มีครั้งที่สามเด็ดขาดอ๋อได้
เฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่ละไม่ใช่ละน้องไม่ใช่ละ
แล้วถ้ามีครั้งที่สามล่ะครั้งที่สี่เนี่ยไม่ควร
ว่ามึงต้องโดนละจังหวะนี้มึงต้องโดนแล้วน้องนี่ไงกูบอกแล้วโอ้โหอุตส่าห์แบบไม่ทำอะไรในนี่เดี๋ยวเดี๋ยวจัดให้ ต่อยต่อยต่อย uppercut งัดโอ้โหอย่างหน่วงเลยว่าโอ้ย skill หนึ่งไม่โดน ต่อยขัดต่อยขัดต่อยขัดทาวิก combo โอ้โห กระเด็นไปนู่นนี่ต่อยขัดได้เอ้าโอ้โหโดนสวนป่ะ ปาดมาผม ได้เลือดไปนิดเดียว เฮ้ยเฮ้ยใส่ได้ต่อยต่อยต่อยทาวิก combo ที่เบ้าหน้าต่อยขัดต่อยขัดโอ้โห เชี่ยมันเดินออกจาก M1 น่ะพี่โอ้โหกูอย่างชอบเลยว่ะ นี่ไม่ติดอีก ยังไงครับผม โดนงัด เฮ้ยเฮ้ยตัวโจทย์มายังไงครับผมใส่ได้ต่อยอุ้ยโดนฟันดักฮะอ้าวปาดมาอย่างนี้ปาดมาอย่างนี้ นี่ไงจะไปไหน <laughs> จะไปไหนเอ้าหายโอ้ต้นไม้บังว่ะ รอดตัวไปนะน้อง แต่ยังไม่รอดว่ะ เรียบร้อย แตก <laughs> เห็นต่อผม มาแถวนี้มีใครใจกล้านะเอ้ยกูยังพูดไม่จบเลยยังพูดไม่จบแล้วผมสุดลองอุ้ยใส่ตามาปะเนี่ยหัวโล้นๆเฮ้ยแต่ว่าแขนกลว่ะแขนกลคนแปรธาตุ เฮ้ยมาโหรากามึงมาจากไหนนี่ มาจากไหนเนี่ยน้อง โอ้โหเจ็บ เจ็บอยู่เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหจะได้ป่ะ นี่ไง อุ้ยโดนรวบ สวยแล้วครับนี่ไงไม่ใช่ละไม่ใช่แล้วน้องกูว่ากูโดนลุมนะ กูโดนลุมหรือเปล่าฮะช่วยพี่ดูหน่อยดิน้องฮะมึงช่วยกูดูหน่อยดิกูโดนลุมอ้าเปล่านี่ไงมาดิต่อให้สองเลยน้อง นี่เอ้าไอ้นี่มันยิง skill 3มาเฮ้ย โอ้มัน finisher ของพี่โอ้โหไอ้บ้าเอ้ย มาไม่ไหวละ เชี่ยมึงต้องโดนแล้วไอ้รถ เชี่ยมันบอกว่า sorry ป่ะเชี่ยมัน sorry ไอ้ตัวนั้นว่ะน้องเชี่ยมันพวกเดียวกันบอกแล้วมันพวกเดียวกัน มาดิ ไปตัวครับ เฮ้ยยังไง หุยหุยเกือบแตก เชี่ยเกือบแตกครับผม ต่อยได้อะต่อยได้เนาะย่ำกำหม่อมจับซ้ายเอวหนึ่งมาครับผม อีกทีหนึ่งหุยโดนนะโดนนะจังหวะนี้แดดอ้อมหลังตึงๆแดดอ้อมหลังตึงๆไงน้อง ย่ำกระหม่อมจับ skill 3งัดกระชากคอมา หมุนวนเอมา1 2 3อีโอ้เตะไม่โดนเฮ้ยจะไปไหนครับผม เนี่ยตรงมาโดน จาก Garou Monster form บอไอ้น้องเอาแหลกด้วยว่ะสวย อะไร เอามันมาว่ากูสแปมเมอร์ <laughs> กูมี3 skill ไอ้น้องกูมี3 skill กูสแปมเมอร์ได้ไง ตัวมึงนั่นแหละตัวสแปมเลยกูจะบอกให้ นี่เป็นไง <laughs> หาว่าใครสแปมนะเมื่อกี้ฮะต้องโดนงัดกระชากนี่กูงัดขึ้นฟ้าเลยยังยิงเจ้าปากกับเอายิงจง แตกไปน้อง finisher กูเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเกิดอยู่ตรงนี้ <laughs> สวยแล้วนี่ไงต่อยไอ้เชี่ยมันว่ากู spammer <laughs> spammer จัดเลยเหรอน้องเฮ้ยอะไรอะไรโอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่โดนหรอกเว้ยจ้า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 นี่ไง skill มั่ว skill มั่วจำกระหม่อมเฮ้ยโอ้ยเพื่อนมันมาว่ะน้องไอ้เสื้อขาวมา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นน้อง เดี๋ยวมึงโดนคู่เดี๋ยวมึงโดนคู่อ้อยอ้อยอ้อยต่อยต่อยนี่ Garou Monster form ดึงดึงดึงหูยโคตรตึงโคตรอันตรายยำงำหม่อม นี่ไง แดดรอจังหวะต่อยต่อย งัด skill อุ้ยงัดโดนสองว่ะ อุ้ยตัวไม่โดนเต็มเต็มนี่ไง นี่ไงหูยโคตรตึงโคตรอันตรายเนาะอุ้ยจับไม่ทัน โอ้โหโอ้โหใจเย็นโซสแปม <laughs> กูชอบตัวนี้ไหมตัว edit ตัวคอนเทนต์เนี่ยเฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยเชี่ยกูโดนจับแล้ว อู้โดนจับเลยน้อง
Oh my God!
เชี่ยเก๊กหล่อแดดมาเก๊กหล่อ ไม่โดนไหมอุ้ยใครมากด ulti แถวนี้วะนี่ไงจับด้วย skill 3ปักใส่หัวมันอุ้ยมันออกไปก่อนว่ะ ย่ำกระหม่อมจับ skill 1ต่อเลยครับผมอุ้ยไม่โดนผ่านแล้วไม่เป็นไรครับผมนี่ไงมี skill 2ไว้ดึงดึงดึงโดนเต็มเต็มไอ้น้องเฮ้ยเฮ้ยนี่ไงเจนไดอ้าวโดนพวกเดียวกันนะโดนพวกเดียวกันนะนี่ไงอ้าวเนี่ยโดนเคาน์เตอร์เรียบร้อย วิโอ้โหโดน finisher ไป โอ้โดน finisher ไป2ตัวเลยเหรออะไรกันครับเนี่ยโอ้โห เฮ้ยมันโมโหอ่ะโมโหอ่ะไอ้ขาวโมโหไอ้ขาวโมโห มาดีครับมาดีครับนี่จัดให้ได้เสมอ นี่ไงอัพงัดงัดแลกดอกอ้าวสวยใส่ได้ต่อยไม่เชื่อโดนรวบ อุ้ยมันเล่นกาโร่ไม่ใช่เล่นเซนตามะดีกว่าต่อยดักต่อยดักนี่ไงท้าวิคโบอุ้ยแดดออกไปแล้ว งัด skill 3ก็ได้ เอมา1 2 3เตะไปอุ้ยกระโดดไม่ทัน จับ skill 2โอ้โห เฮ้ย ตัวต่อยทิ้งว่ะต่อยทิ้งต่อยขว้างงัด skill 3มาผมกาชาคอลอยหมุนหมุนหมุนนี่ไง ยำก็เอาแตกอะไรกันครับเนี่ยผมแตกไวจังเฮ้ย ไอ้นี่มันไม่ย่อท้อว่ะ เด็กชายพยายามหรือเปล่าเด็กชายพยายาม บอกเด็กชายขี้แค้นนี่งัด skill 3กาชาคอต่อย1 2แล้วก็ ยำหม่อมโอ้ยยำไม่โดน อุ้ยมันตกลงพอดีแหลกเราสวนต่อยต่อย skill 1พลาดเฮ้ยอะไรอะไรอะไร นี่ไง <laughs> มาหยุดอยู่ตรงหน้าเราเนี่ยนี่เขาทำอย่างนี้ skill 2เขาใช้อย่างนี้น้อง ดึงดึงดึงงัด skill 3ต่ออู้ skill 3พลาด เอ้าได้อยู่ยังได้อยู่บล็อกต่อยน้องโอเคครับผมก็จบกันไปที่เรียบร้อยนะผมสำหรับการใช้ Monster Form Garo แล้วก็ยืน AFK นั่นเองนะผมถ้าน้องชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของพี่ไลด้วยเจอกันใหม่ EP หน้าไปแล้วผม